สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอลสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็อากาศดีนะครับ มีไม้มาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับแต่เริ่มจากในตู้ก่อนละกันพอดีไม่ได้คัดไม้ไปนะวันนี้ เดี๋ยวเปิดในตู้เลือกเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากราคา 20 บาทก่อนนะครับ เดี๋ยว มืดพอดี พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ มืดมาก อันนี้จะเป็น เศรษฐีสุพรรณนะครับ ต้นนี้เอาไป 20 บาทนะครับเศรษฐีสุพรรณกำลังกัดสีนะ อันนี้จะเป็นลูกปีศาจแดงนะครับนี่หน้าเข้มๆเลยนะ ก็ไปที่ 20 บาทนะครับ อันนี้เป็น บัวหิมะนะครับ มี หลายต้นเลยนะครับในกระถางเดียวก็ไป 20 บาทนะครับ ดารานพรัตน์หน้าเข้มๆนะครับเขาจะ ยังไม่ด่างนะต้นนี้เอาไปที่ 20 บาท อันนี้เป็น
ตกดีจังเลยฝนน่ะ
รัตนเทพนะครับ รัตนเทพเอาไปที่ 20 บาทนะครับ มี
ไหนแล้วหลัง
2 ต้นนะ2ต้นใน1กระถางนะครับ
เมื่อวานนี่ไปฟันกิ่งไม้งั้นใส่เชือก
อันนี้ก็จะเป็นเบญจรงค์น้ำทองนะครับนี่ติดด่างนิดหน่อยนะก็ไปที่ 20 บาทครับ
จะอบ
กำปั่นทองครับนี่ติดด่างนิดหน่อยนะ มี2ต้นใน1กระถางนะครับก็ไป 20 บาท
มนทีว่าจะหยอดตัว
อันนี้ก็จะเป็น ลูกไม้ใบกลมนะครับนี่ ก็เริ่มกัดลายไปแล้วในใบใหม่เขาก็ไปที่ 20 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นลูกไม้ใบหอกนะครับก็เป็นใบหอกก้านแข็งนะ ก็ไปที่ 20 บาทนะครับ
ตัดยอดชะอม
อันนี้จะเป็นรัตนมนตาครับ ต้นนี้ ทำด่างยากนะครับไม้ต้นนี้อันนี้ก็จะเป็นลุ้นด่างนะไปที่ 20 บาทครับ ไก่มงคลนะครับไม้ของอาจารย์มงคลนะต้นนี้
มาทำไมเนี่ย
มี2ต้นใน1กระถางนะครับ ก็ไปที่ 20 บาทนะครับ อันนี้จะเป็น วังน้ำทิพย์นะครับ
ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
20 บาทครับ
นั่งแกะ
อันนี้เป็น ลูกไม้อาจารย์ปอนะครับนี่หน้าเข้มๆนะเขาจะดำตอนโตนะครับ
จะออกไปนามัน
มีหน่อออกมาแล้วนะ
พลาดไม่ได้แล้วมั้งมันไถ่ไว้เมื่อคืนเนี่ย
มีต้นเล็กออกมาแล้ว ก็ไปที่ 20 บาทนะครับต้นนี้ อันนี้ก็จะเป็นโวเคโนนะครับ ติดด่างมานิดหน่อยนะก็ไปที่ 20 บาท อันนี้เป็นรัตนลุ่งโรจน์นะครับลุ่งโรจน์ก็ไป 20 บาทครับ อันนี้จะเป็นราศีมีนนะครับราศีมีนลุ้นด่างนะ ตัวนี้ก็ไปที่20 บาทครับ อันนี้จะเป็น เดทินี่นะครับ เดทินี่ติดด่างมานิดหน่อยนะเป็นเดทินี่แผงนะครับ ก็ไปที่20 บาท นี่เป็นเจ้าขุนนะครับเจ้าขุนลุ้นด่างนะ ตัวนี้ก็ไป20 บาทครับ หลวงปู่สิทธิ์นะครับนี่ด่างนะ ด่างทั้ง2ต้นแล้วนะเขามี2ต้นใน1กระถางนะครับอันนี้ก็ไปที่20 บาทนะครับหลวงปู่สิทธิ์ เดี๋ยวไปดูไม้30 บาทกัน ไล่ไปทีละตู้ นี่จะเป็นราคา30 บาท นี่จะเป็นรัตนรุ่งโรจน์นะครับนี่ต้นนี้รุ่งโรจน์ต้นนี้ด่างสวยนะ ไปที่30 บาทนะครับ <coughs> นี่จะเป็นราศีสิงห์นะครับ ด่างมาสวยๆกาบไม่หลุดนะครับต้นนี้ก็ไปที่30 บาทครับ นี่จะเป็นมณีเมขลานะครับมี2ต้นใน1กระถางนะ ต้นนี้จะเป็นลุ้นด่างนะครับเอาไปที่30 บาท นี่จะเป็นลูกเกาะเกร็ดนะครับเป็นลูกไม้ของเกาะเกร็ดนะ ติดด่างทุกใบนะครับเอาไปที่30 บาทนะ
อะไร แล้วมันเป็นโรคอะไรแล้ว
อันนี้เป็นรัตนเทพนะครับ
ยางใบหมดแล้วเนี่ย
ก็ยางมันรั่ว
ต้นนี้ก็ด่างมาสวยนะ
ทำไงได้ก็ต้องกดมา
เอาไปที่ 30 บาทนะครับรัตนเทพ
ไปป่าที่ไหนล่ะ
ก็ปะเองก็ได้ก็เป็นช่างเปลี่ยน
อันนี้เป็น
มันเป็นช่างแต่ทำไมล่ะกาว
ไม้แผงนะครับ แผงมาจากต้นอะไรพอดีป้าย ไม่ได้ปักไว้ด้วยนะครับจำไม่ได้เลย
ยางหน้า
ก็ไปที่30 บาทนะครับไม้ผ่าแผงนะนี่ลายสวยๆเลยครับไม้ด่างด้วยนะ
โอ้อย่างนั้นก็
อ่างศิลาครับต้นนี้
120 บาท
ก็ไปที่30 บาท
เปลี่ยนนะ
เท่าไหร่นะ
120
120เลยเหรอ
อันนี้เป็นพรเจ้าสัวยุบแล้วขึ้นมาใหม่นะครับนี่
ซื้อมาเปลี่ยนเองอะนะ
ใบนี้ออกมาฮาฟครึ่งเลยนะ
เปลี่ยนเองกับเองก็ 120 เหมือนกัน
ไปที่ 30 บาทนะครับ
ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นราหูอมจันทร์นะครับนี่เขายุบแล้วเขาขึ้นมาใหม่นะครับกัดลายมาเลยนะน่าจะมีหัวแล้วครับ
สมัยก่อนก็สมัยนี้มันคนละอย่าง
ไปที่ 30 บาทนะ
อะไร
อันนี้ก็จะเป็น
เอาไปทำอะไรอีกแล้ว
อึ่งสยามนะครับนี่เริ่มกัดลายมาแล้วนะอึ่งสยาม
ตกดีจังเลยฝนน่ะ
ไปที่30 บาทนะครับ
แหมมันมาตกเอาตอนแจ้งเนี่ย
รัตนรุ่งเรืองนะครับอันนี้ก็ยุบแล้วขึ้นมาใหม่นะนี่
ปวดหลังเมื่อวานไปปวดที่ต้นไม้รอบ
มีหน่อน้อยออกมาด้วยนะครับ
แทนที่มันจะตกในตอนหัวค่ำจะได้จับปกจับ
เอาไปที่ 30บาท
โอ้ยมึงอยากหาจับไปหาเองเด้อกูปากกูหวานข้าวแล้วอะ
ศิลาหุ้มทองแผงนะครับ มี 2ต้นนะ ในหนึ่งกระถางก็เอาไปที่30 บาท
เออมันก็จมได้
พันท้ายนรสิงห์นะครับ
แถมยังไม่ได้คาดอีกต่างหาก
พันท้ายนรสิงห์ต้นนี้เอาไปที่30 บาทนะครับ พันท้าย
ลงได้หวานแล้วห้ามใครลงทั้งนั้นแหละ
อันนี้เป็น ศิลาเพชรแผงนะครับ นี่ไซส์โตๆเลย กัดลายมาแล้วนะครับ ต้นนี้ก็ไปที่30 บาทครับ
ตัวอะไร
อันนี้เป็น ซับดียิ่งนะครับ ไม้ของอาจารย์มงคลนะ อันนี้เขายุบแล้วเขาขึ้นมาใหม่นะครับ
แย่แล้ว
ด่างสวยๆเลยไปที่30 บาทนะ
มึงจะไปตัดไม้
อันนี้เป็น พญามุจลินนะครับ นี่กัดลายมาแล้วนะ เอาไปที่30 บาท
ไปตัดไม้ ตัดมะพร้าว บ้านในแอด
นี่จะเป็นโวเคโนนะครับ นี่ตัวนี้ก็ด่างมา สวยอยู่เหมือนกันนะครับ ไปที่30 บาทนะ
ไปขายดิ เออเขาให้ไม้ก็ไปโค่นให้เขา
อันนี้จะเป็น
ก็จะเอา
ลูกราศีมีนนะครับ
เรื่อยเขาไม่เอาทั้งนั้นทั้งยอดทั้งลูกมัน
เป็นลูกไม้ของราศีมีนนะ ไม่ใช่ราศีมีนมณีล้อมเพชรครับโทษที เป็นลูกไม้ของมณีล้อมเพชรนะ ต้นนี้มาด่างสวยๆเลย เอาไปที่30 บาทครับ
ถามว่าไปไหนเราก็ไม่รู้ ไม่รู้จะตอบไง ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยป .3 อยากนอนหนู
อันนี้เป็น มณีนารานะครับ ตัวนี้ก็ติดด่างทุกใบนะครับมณีนาราไปที่30 บาท เพชรพระนครครับต้นนี้เป็นต้นแยกหน่อด้วยนะเอาไปที่30 บาทครับ เจ้าจักรพรรดินะครับ ยุบแล้วขึ้นมาใหม่นะต้นนี้มีหัวนะครับ เอาไปที่30 บาท ศิลานักปราชญ์ครับติดด่างมานิดนึงนะต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อด้วยนะครับเอาไปที่ 30 บาท
หวานข้าวคนก็บ่น หวานแต่หัวค่ำเดี๋ยวหญ้ามันขึ้นอะไรขึ้น
อันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณครับเป็นฟอร์มกอเลยนะมี2ต้นใน1กระถางนะครับเริ่มกัดลายมาแล้วนะ
เราไม่มีรถกับเขาอ่ะ
เอาไปที่ 30 บาทครับ อันนี้เป็น ธิดาสวรรค์นะครับต้นนี้ก็ไปที่30 บาท มันเป็นลูกมณีจันทร์นะครับเป็นลูกไม้ของมณีจันทร์นะ กัดลายเหมือนมณีจันทร์เลยครับต้นนี้ ก็ไปที่30 บาทครับ ชมพูพยานะครับ มี2ต้นใน1กระถางนะ เอาไปที่30 บาทครับใบเน้นใบเขาจะเน้นๆเลยนะต้นนี้ ซับผลผลนะครับต้นนี้เอาไปที่30 บาทด่างสวยนะครับ รักเอยครับด่างทุกใบนะเอาไปที่30 บาทครับ โวเคโนฟูจินะครับนี่ด่างทุกใบเหมือนกันนะครับตัวนี้30 บาทครับ หมอชาญยุทธแยกหน่อนะครับตัวนี้ก็ไปที่30 บาท
กูก็จะตายให้ได้นะพอเนอะ
ทิวาราตีนะครับตัวนี้เป็นทิวาราตีแผงนะเอาไปที่30 บาทครับ
มันเป็นอะไรจะตายนะฉันตื่นมาหลัง
อันนี้เป็น
ไม่ทำงาน
เพชรเมืองนนท์นะครับยุบแล้วขึ้นมาใหม่นะนี่ มีหัวนะครับ
จะตายให้ได้
เอาไปที่30 บาทครับด่างสวยๆเลย
เมื่อวานที่หวดป่าตรงนั้น
อันนี้ ก็น่าจะเป็น โวเคโนหรือว่าหลวงตาเมือง เป็นหลวงตาเมืองนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลวงตาเมืองนะครับ มีต้นเล็กออกมาด้วยนะเอาไปที่30 บาทครับ นพเก้านะครับ ก็ไปที่30 บาท นี่ก็จะเป็นเดือนธันวานะครับไม้ทำยากนะเดือนธันวา ผ่ามาไม่ค่อยขึ้นครับเอาไปที่30 บาทนะ
ไหน แต่เรื่อยนะสิ
สีเทพรักษ์นะครับนี่ หน้าเข้มๆนะครับที่30 บาท
ไปเรื่อยที่ไหนอ่ะ ถอนปืนมาก่อนเนอะเดี๋ยว ยังไม่หมดอีกเหรอ มาจากนา
ปักษาพนาวันนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะต้นนี้ ก็ไปที่30 บาทนะครับ
มันโค่นเนี่ย เออโคนยกโคน
อันนี้จะเป็น นายท้องเหม็นนะครับนี่ป้ายมาสวยๆเลยต้นนี้พอดีเอื้อมสุดเอื้อมนะครับยกให้ดูไม่ได้เอาไปที่30 บาทนะครับ นายท้องเหม็น ต้นไหนดี เดี๋ยวไปดูตู้อื่นกันบ้างนะครับ
ก็ออกก็เก็บผักบุ้งเนี่ย
8 นาทีแล้ว บอลกำลังโตเลย ไซส์กำลังส่งเลยนะ
ทำไมอีกอ่ะ
ผมจะมีค่าส่งมาเหมาอยู่ที่50 บาทนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ โทรแล้วก็ไลน์ไว้ตอนท้ายคลิปนะครับ ตัวนี้กันบ้างนะ
ไปทำไมนั่นนะ
อันนี้จะเป็นไม้กระถาง5นะครับ อันนี้จะเป็น อะไรวะ นี่ชื่อถ้วยอัคนี ยกมาให้ดูใกล้ๆถ้วยอัคนีนะครับ เป็นไม้กาบนะนี่ เอาไปที่120 บาทนะครับถ้วยอัคนี
กี่โมงจะไปเดี๋ยวไปเก็บมั่ง กี่โมง
อันนี้จะเป็นหนุมานคลองเมืองนะครับต้นนี้ เอาไปที่100 บาทนะครับหนุมานคลองเมือง
เดินไม่จะเมื่อย
อันนี้จะเป็น
แขนขา
รัตนรุ่งเรืองแยกหน่อนะครับแยกมาจากรัตนรุ่งเรืองนะต้นนี้ เอาไปที่100 บาทนะครับไม้ไซโตแล้ว อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะ
ไหนนะ
อันนี้เป็นนกฟีนิกซ์แผงนะครับ แผงด่างมาสวยๆเอาไปที่150 บาทนะครับนกฟีนิกซ์ มีตัวแผงนะครับ อันนี้เป็นปีกหงแผงด่างนะครับ กัดลายมาแล้วนะเป็นต้นแยกหน่อด้วยนะครับต้นนี้ เอาไปที่150 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้แยกหน่อนะครับในมั่นปืนยาวนะเอาไปที่80 บาทครับ อันนี้ก็จะเป็น
ยังอีก
แดงอันดานะครับเป็น มี2ต้นใน1กระถางนะแดงอันดา เอาไปที่60 บาทครับ อันนี้จะเป็น พรพุทธะนะครับไซส์ใหญ่ๆเลย เอาไปที่150 บาทนะครับพรพุทธะ อยู่กระถาง5 นิ้วล้นๆเลยนะ150 บาท อันนี้ก็เป็นนางรักสดแยกหน่อนะครับ
ดูเหอะหยอดแม่เป็นกำกับจะวานด่าแล้วนะ
เอาไปที่ 60 บาทนะครับรักสดแยกหน่ออยู่ในกระถาง5 นิ้วนะ
กูกลัวมันไม่ขึ้นอ่ะ ไม่บุไม่เบื่อ
มณีล้อมเพชรครับแยกหน่อนะต้นนี้
เหยียบ
เอาไปที่60 บาทนะครับ
มีใครทำมาที่เราทำคนเดียวอะ หยอดแม่นี่เดียวพอ
อันนี้เป็น ลูกมณีล้อมเพชรนะไซส์ใหญ่ๆ เอาไปที่80 บาทนะครับนี่แบบไม้ไซส์โตเลยนะ เป็นลูกไม้ของมณีล้อมเพชรนะครับ80 บาท อันนี้ก็เป็นใบหอกด่างแดงนะครับ
ไอ้เหม็นฟันปากให้กูจะน่ะเห่านะ
ต้นนี้เอาไปที่150 บาทนะครับใบหอกด่างแดง อันนี้ก็ ราศีสิงห์นะครับเป็นต้นแยกหน่อนะ ต้นนี้เอาไปที่80 บาทนะครับไซส์ใหญ่ๆ อันนี้จะเป็นเทพสุธานะครับ ต้นนี้เขาเพิ่งฟื้นเนาะเดี๋ยวไว้ก่อนดีกว่า ให้เขาแข็งแรงดีก่อน นี่เป็นกำปั่นทองแยกหน่อนะครับนี่ ต้นนี้ไปที่50 บาทนะครับไม้แยกหน่อนะด่างสวยๆ อันนี้เป็นบับเบิ้ลบีนะครับ <coughs> ต้นนี้ไปที่350 บาทนะครับบับเบิ้ลบีนะ อันนี้เป็นทองอำไพนะครับ ไม้ด่างสวยนะครับทองอำไพไม้ด่างเหลืองนะ ต้นนี้ไปที่500 บาทครับทองอำไพ โชคล่ำซำครับต้นนี้เขาจะแผงนะแต่ว่าผมผ่ามาจากแม่พัดเทลนะ นี่เขาด่างแผงๆครับต้นนี้เอาไปที่50 บาทพอโชคล่ำซำ ด่างสวยนะครับ ไปลุ้นต่อได้ อันนี้เป็น มณีล้อมเพชรครับต้นนี้ด่างสวยมากเอาไปที่50 บาทครับ
น่าเบื่อไม่พร้อมถึงเอาที่เราฟันไปเลยเราลวกเป็นเจ้าของ
อันนี้เป็น สยามนฤมิตนะครับ
มันไม่มีที่เลี้ยงมันลงมานี่
ต้นนี้เขา
มันควรใจไปล้อม
ด่างมาเยอะนะครับแดงเขามาน้อยมาก เอาไปที่200 บาทแล้วกันครับไปลุ้น แดงได้นะเพราะว่า หลักๆก็คือสยามเขาจะแดงครับแต่ต้นนี้เขา ออกมาด่างเยอะไปหน่อย
ยาไปก็เข้าด้วย
ไปลุ้นต่อได้นะเอาไปที่200 บาท
ให้ควายมันเข้า ไม่เก็บให้เช้าเลยจะไม่เห็น
อันนี้เป็นเพชรพระนครนะครับ ต้นนี้เอาไปที่50 บาทพอครับเพชรพระนคร ด่างทุกใบเลยนะนี่สวยๆเลย
เดี๋ยวไฟนี่
อันนี้จะเป็น ลูกเก้าทับนะครับนี่ด่างไม้สวยเป็นลูกไม้ของเก้าทับนะเอาไปที่50 บาทครับ อันนี้จะเป็นด่างองค์อินนะครับ เป็นไม้กาบนะด่างองค์อินเอาไปที่100 บาทครับ อันนี้จะเป็นเลกาซี่แผงนะครับนี่ แผงมาเขียวปิดเลย เอาไปที่60 บาทครับเลกาซี่ อันนี้ก็จะเป็นหางหงแยกหน่อนะครับ ตัวนี้เอาไปที่60 บาทเหมือนกันครับหางหง นี่ก็โวเคโนนะครับตัวนี้ไปที่50 บาท
ข้าวมันขึ้นแล้ว
มณีล้อมเพชรแผงนะครับนี่เขาจะแผงออกมาด่างแปลกๆอยู่นะครับตัวนี้เอาไปที่50 บาทครับ ดารานพรัตน์ป้ายเขียวนะครับป้ายเขียวชัดเจนนะ ตัวนี้ก็ไปที่50 บาทครับ
ไม่ได้ไปกินที่ไม่พอ
อันนี้เป็นดารานพรัตน์ด่างนะครับ ด่างสวยทุกใบเลยนะครับตัวนี้ก็ไปที่50 บาท อันนี้จะเป็นราศีมีนแผงนะครับแผงกาบไม่มีนะ ตัวนี้ก็ไปที่50 บาทครับ
เป็นเชือกเลย
ภูเขาไฟฟูจินะครับต้นนี้ก็ไปที่50 บาทครับด่างสวยๆเลย อันนี้จะเป็น หัวใจมังกรนะครับไซส์ใหญ่เลยนะมี2ต้นใน1กระถางนะครับหัวใจมังกร กระถางนี้เอาไปที่50 บาทนะครับไซส์ใหญ่นะ แต่ว่าอยู่กระถาง5 นิ้วเดี๋ยวไม้เขาโตเฉย ใบแน่นกระถางเลย เดี๋ยวดูไม้แยกหน่อต้นสองต้นจะ20 นาทีละ ดูต้นนี้ไป พอดีไม้ไม่ได้แยกในรังไปลงรัง ถ้าแยกในรังก็จะง่าย หรือฝนตกตอนเช้านะครับเลยไม่ได้ทำอะไร อันนี้จะเป็นไม้แยกหน่อ อันนี้จะเป็น ทองสยามแผงนะครับไม้แยกหน่อนะนี่แผงเหลืองสวยๆเลย เอาไปที่150 บาทครับทองสยามแผงนะ สวยๆด่างทองทุกใบเลยนะครับเอา150 บาทพอ อันนี้ก็เป็น ใบหอกเหลืองนะครับอันนี้กำลังทำจำนวนอยู่เนาะ เดี๋ยวรอมาแบ่งอีกที ตอนนั้นแบ่งไปบ้างแล้วนะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะครับ ใบใหม่เข้ามาออกเหลืองๆด้วยนะแต่ไม่แน่ใจว่าจะเหลืองจริงหรือเปล่านะครับก็เป็นลูกไม้เนาะ เป็นต้นแยกหน่อนะครับ เอาไปที่50 บาทนะครับลูกไม้ อันนี้จะเป็นทิวาราตรีนะครับเป็นต้นแยกหน่อนะ เอาไปที่100 บาทนะครับทิวาราตรี สองใบนี้จะเป็นใบใหม่นะด่างสวยๆเลยครับทิวา เอา100 บาทพอ อันนี้เป็นเจ้าสาวนะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะเจ้าสาว มาอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะครับ เอาไปที่120 บาทนะครับเจ้าสาว ไซส์โตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรัตนลุ่งโรจน์แยกหน่อนะครับ สวยๆเลยไปที่ ลุงโรจน์เอาไปที่60 บาทแล้วกันครับไม้แยกหน่อนะไซส์ใหญ่ๆเลยครับ อันนี้จะเป็นฤาษีโกธัญญะแยกหน่อนะครับ เขามีใบเดียวหลอดใหม่กำลังมานะครับ เอาไปที่60 บาทเช่นกันครับฤาษีโกธัญญะไม้แยกหน่อนะป้ายมาสวยๆเลย แบ่งเบาๆเลยครับ20 กว่านาทีแล้วครับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับ ชอบต้นไหนก็โทรมาที่เบอร์ โทรหรือแอดไลน์มาที่เบอร์ 085-598-4392 นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับสวัสดีครับ